Hello สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดากลับมาจากหัวหินแล้ว แล้วก็รับแม่มาเข้ามาในกรุงเทพอีกรอบหนึ่งมากิน พาแม่มากินข้าว ตอนนี้อยู่ที่ร้านเจ๊ไฝค่ะ พาแม่มากินร้านหน้าแม่ชอบมากินร้านหน้าฮัลโหลแม่ ตอนนี้ร้านหน้าแม่มาแล้ว โอเคแม่ลองชิมได้เลย แม่เขาชอบกินราดหน้าโซดาชอบมากินร้านนี้เคยรีวิวไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน แต่วันนี้พาแม่มากิน
โอ้มันของทะเล
ใช่ แม่เขาไม่เคยมากิน เพราะว่า เดี๋ยวนั่งบ่นนะชอบบ่นกินแพง แต่อยากพามากินน่ะ แม่ลองชิมรสชาติก่อนว่ารสชาติเป็นไง อร่อยไหม เห็นไหมบอกแล้วร้านนี้เด็ด พอนางรู้ราคานางก็ด่า ไหนเราจะชิมให้ดู
โอ้ ทะเลทั้งนั้นเลย
ใช่ ขอกินก้านหน่อย มากันสองแม่ลูก อร่อย ร้านหน้าเด็ด ไข่เจียวปูเด็ด
มีกุ้งตัวใหญ่
ใหญ่มาก กุ้งใหญ่มากๆ แล้วก็เนี้ย ใหญ่มาก เห็นไหม ใครชอบอ่ะ คือ คุณภาพเขาดีมากๆอะค่ะ โซดาสั่งโจ๊กแห้งไปเดี๋ยวรอดู แล้วก็ตอนแรกจะสั่งคนละอย่าง แต่ว่าเป็นคนกิน กินน้อยไม่เป็น ก็เลยสั่งสามอย่าง โดนด่าอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มา ชัดเลย แล้วก็อย่าลืมสั่งน้ำมะพร้าวนะเจ๊น้ำมะพร้าวอร่อย เสียงดังมากเลยอ่ะ เพราะว่าข้างๆเขายังเล่นน้ำสงกรานต์กันอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ เดี๋ยวกับข้าวมาถ่ายดู มาแล้วโจ๊กแห้งของโซดา ของโปรดมาทีไรสั่งทุกทีเลย โจ๊กแห้ง ให้เห็นชัดๆเลยมากับ ปลาท่องโกดูกุ้งสิ กุ้งใหญ่มาก กุ้งใหญ่แบบว่าครึ่งหน้าโซดาเลยดู สะพรึงไหม ชีเด็ดมาก เดี๋ยวแป๊บ มากินโจ๊กกันมา นี่ชามใหญ่เบิ่ม มาชิมกันให้ดูชัดๆเลยโซดาชอบกิน อืม อยากตัดไข่ให้ดูเดี๋ยวตัดไข่ให้ดู เพราะไข่สะพรึงมาก นี่เห็นไข่ไหม ไข่เป็นแบบว่า ยางมะตูมอ่ะ นี่ไข่ยางมะตูม แม่ลองชิมโจ๊กเร็ว ใส่ซีอิ๊ว หืมสนุกมาก เสียงดังมาก กุ้งใหญ่มาก แล้วก็มี กุ้งสองตัว แม่ดูกุ้ง ใหญ่มากมีสองตัว แล้วก็มี หมูมีอะไรอีกเนี่ยปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกกรอบอะเดี๋ยวแม่กินปลาหมึกนะจะไม่กินปลาหมึกกรอบใหญ่มาก แล้วก็มี โอ้โหคือแบบเครื่องเต็มมากอะขอบอกคุ้ม อร่อย ต้องใส่ซีอิ๊วหน่อยถึงจะอร่อย ให้ดูแล้วชัดเลย
ปลาหมึกกรอบเหรอ
ปลาหมึกกรอบแม่เอาไปเลย แล้วก็ดู อือตักไม่ถูกเลย มาแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งอย่าง พอดีเลย อันนี้ก็คือ เส้นใหญ่ผัดขี้เมา เป็นเมนูเด็ดเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บมาหม่ำต่อกัน โจ๊กแห้ง อันนี้เป็นเส้นใหญ่เซี่ยงไฮ้เอ้ยเส้นใหญ่ผัดขี้เมาแม่เป็นไง อร่อยเห็นไหมแม่บอกอร่อย ตอนแรกนางจะให้สั่งแค่สองอย่าง นางงง <laughs> แต่ลูกเป็นคนแบบ กินเยอะ ดูเนี่ย อยากให้ดู กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย กุ้งปลาหมึกแม่ต้องเนี่ย ปลาหมึกปลาหมึกกรอบแม่เขาชอบมาก แต่โซดาไม่กินปลาหมึก เขาจะปรุง เดี๋ยวโซดาเราชิมให้ดู
เอานะนะหนูกินไป
นี่ เคยรีวิวกับเส้นเส้นเซี่ยงไฮ้ไป แต่เนี้ยเป็นเส้นใหญ่เพราะว่าแม่เขาชอบ แต่โซดาไม่ค่อยชอบ รสชาติแซ่บมาก แม่ค้าถามว่า โซดากินเผ็ดได้ไหมบอกจัดมา เดี๋ยว
จะกินโจ๊กให้หมด
เดี๋ยว แม่กินโจ๊กให้หมดนะ อร่อยอยู่แล้ว อร่อย เนื้อปูแบบ เห็นไหมเห็นเนื้อปูไหม ไข่เจียวปูใครชอบ ต้องสั่ง เด็ดมาก อันนี้อะไรอ่ะปลาหมึกเหรอ แม่แม่ต้องกินปลาหมึกนะ เราไม่กินปลาหมึก โซดาไม่กินปลาหมึกไง อันนี้เขาไว้โรยเหรอแม่เนี่ยไม่ค่อยชอบอ่ะเอาแม่ลองเอา
เออราดอ่ะ
เอาแม่กินเขาไม่กินหรอก เดี๋ยวลองชิม ปังโกะกรอบ กุ้งเยอะมากเลยอ่ะ
อืมกุ้งเยอะว่ะ
กุ้งเยอะมากๆอ่ะ แม่อร่อยไหม
อร่อยมาก
กับร้านเจ๊ไฝ จะพามาหลายทีแล้วแต่ว่า กลัวนางบ่น <laughs> เลิศอ่ะ
แต่ไม่เห็นเจ๊ไฝเนาะ
นี่ไงแม่คนเขาทำอยู่เขาโพกผมอ่ะ
เหรอ
อืม คือแบบกุ้งก้องอะไรใหญ่เบ้อเริ่ม งงไปหมด อืมแซ่บ มันจะมี ปลาหมึกหืม กุ้งแบบใหญ่มาก ร้านเจ๊ไฝอยู่ ตรง วัดภูเขาทองใกล้ๆกับ ติดกับผัดไทยทิพย์สมัยเดินมาหน่อยนึงร้านนี้ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงค่ะแต่คุณภาพดีมากๆแนะนำว่า มากินเถอะ แม่กุ้งใหญ่เบ้อเริ่มตัดไม่ได้ด้วยอ่ะตัดให้หน่อยดิตัดแบบ
รอตอน
โซดากิน
ใช้กัดเอาเลย
โซดากินไข่เดียว ไข่
เอาเลย
เหมือนมะตูม แม่บอกให้กัดเอาเลย มันใหญ่ไปอ่ะแม่กินในนี้นะ ทำไม่กิน อุ้ยจะแปดนาทีแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้ว อยู่กับแม่สองคนนี้ก็อยากถ่าย ไม่ค่อยชอบเส้นใหญ่ เดี๋ยวกินกุ้ง ก็จะไปละ ใช้ช้อนนี้ตัดดีกว่า อือหือ
โอ้ราด
โอ้โหใหญ่มากปากโซดาจะไหวไหมไหว อือหือ เยี่ยงหึงหยอง ไปแล้วนะกับร้านผัดไม่ใช่ผัดไทยไปแล้วนะกับร้านเจ๊ไฝประตูผีจ้ะ แม่ไปแล้วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ